สุธิราชแดนซิ่งครับ ดอกนี้
ได้เอาน้องนอน
ได้ครับ สุดยอด มาเลยครับ หาดดอกเกดครับ ที่จังหวัดขอนแก่นครับ หาดดอกเกด
กาฬสินธุ์
ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ว่าแม่นเราเล่นมุกเด้อ
นึกว่าจะไม่มีคนทัก กาฬสินธุ์นะครับเด้อ กุ้งเต้นสดๆครับ เต้นออกเบิดแล้ว